สวัสดีครับที่จบไปคงคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ เป็น intro เพลงแกล้งนะครับของ Silly Fools นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยครับ ตั้งสาย drop เป็น E flat นะครับสำหรับเพลงของ Silly Fools นะครับ เดี๋ยวดูนะว่าตั้งยังไงนะครับ มาตั้งพร้อมกันนะ ครับสายหนึ่งปกติ E เป็น E flat นะครับ หรือ D sharp ครับ สายสองปกติเป็น B ตั้งเป็น B flat หรือ A sharp นะครับ สายสามปกติ G ตั้งเป็น G flat หรือ F sharp สายสี่ปกติ D ตั้งเป็น D flat หรือ C sharp นะครับ สายห้าปกติ A ตั้งเป็น A flat หรือ G sharp นะครับ สายหกปกติ E ตั้งเป็น E flat หรือ D sharp นะครับ อ่าที่ผมต้องบอกสองแบบเพราะว่าเครื่องตั้งสายบางรุ่นจะแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าที่หลักๆก็คือเป็นตัวเดียวกันนะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย อ่าใน intro นะครับจะมีคอร์ด G นะครับ คอร์ด C คอร์ด E minor คอร์ด D อ่าจะเล่นในรูปแบบการเกานะครับหนึ่งชุด แล้วก็การตีคอร์ดหนึ่งชุดนะครับก่อนจะเข้าเนื้อร้องนะครับ มาเริ่มที่คอร์ดแรกนะครับผมคอร์ดแรกคอร์ด G นะครับอ่ามันจะมีวิธีจับ อ่าที่ไม่เหมือน G ปกตินะครับ ส่วนชื่อคอร์ดนะครับ ใครสนใจก็ลองไป ค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูได้นะครับ ผมจะเรียกเป็นคอร์ดโทนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันง่าย ๆนะครับ เริ่มจากสายหกช่องที่สามครับ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วชี้นะครับที่สายหนึ่งช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนิ้วนางนะครับ สายสองช่องที่สาม ได้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองดีดลงมาดูนะ ถ้าได้เสียงนี้แสดงว่าถูกนะครับ ทีนี้แต่ละคอร์ดนะครับ เราจะมีวิธีเล่นสาม step นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆ จำให้ดีนะครับ step แรกก็คือ ดีดลงไปเลยครับ นี่คือ step แรกครับจำให้ดีนะ ต่อไป step ที่สอง ดีดสายสามสายสอง พอเข้าใจไหม step แรกดีดลงไปเลย step ที่สอง สาม สอง step ที่หนึ่งกับ step ที่สองจะเล่นติดกันเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะ มันจะเว้นแป๊บหนึ่งแล้วเราไปเล่น step ที่สามก็คือดีดสาย สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่คือสาม step นะครับอันนี้ผมเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับให้เพื่อนๆจำได้ง่ายๆนะครับทีนี้เพื่อนๆลองฝึกตรงนี้ให้คล่องดูก่อนนะครับยังยังไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะ ช้าๆจะเป็น อ่าซ้อมแบบวนก็ได้นะครับ อ่าแบบนี้ก็ได้นะ อ่าประมาณนี้นะครับพอเพื่อนๆเข้าใจแล้วก็เริ่มจับจังหวะได้แล้วนะครับต่อไปให้เพื่อนๆเริ่มเปลี่ยนคอร์ดนะครับพอเข้าใจนะ ต่อไปคอร์ด C นะครับ อ่าวิธีจับคอร์ด C ง่ายนิดเดียวครับเมื่อกี้เราคอร์ด G ในฟอร์มนี้ใช่ไหมให้เพื่อนยกนิ้วกลางนะครับจากสายหกช่องที่สามลงมาสายห้า ช่องที่สามจะเป็นคอร์ด C นะครับ ให้เพื่อนดีดจากสายห้าลงมาดูนะว่าเสียงเดียวกันไหม อ่าแล้วทีนี้ ให้เราเล่นสาม step ที่ฝึกเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นดีดหนึ่งครั้ง step ที่หนึ่งผ่านไป step ที่สองสายสามสายสอง step ที่สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ว่า คอร์ดนี้นะครับเพื่อนๆต้องกด ก่อนจะดีดสายหนึ่งนะครับเพื่อนๆกดนิ้วก้อยลงไปที่ สายหนึ่งช่องที่สามก่อนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ พอเข้าใจนะครับคืออ่าสาม step เราเล่นเหมือนเดิมแต่ว่าแค่ว่าเรากดนิ้วก้อยลงไปที่สายหนึ่งช่องที่สามนะครับก่อนจะดีดสายหนึ่งแค่นั้นเองทีนี้ผมเล่นช้าๆให้ดูก็จะเป็นอย่างนี้นะในคอร์ด C นะครับ กดนิ้วก้อยลงไปนะครับสาม step เล่นเหมือนเดิม พอเข้าใจนะครับต่อไป ต่อไปคอร์ด E minor นะครับเมื่อกี้อยู่ฟอร์มนี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆยกนิ้วชี้กับนิ้ว กลางนะครับไปจับ คอร์ด E minor ส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยเหมือนเดิมนะครับนิ้วชี้ก็คือสายห้าช่องที่สองนิ้วนางก็คือสายสี่ช่องที่สองเป็น E minor นะครับในฟอร์มของเพลงนี้นะทีนี้ลองดีดจากสายหกลงไป อ่าได้เสียงนี้นะครับ ทีนี้ step นี้ อ่า step ของคอร์ดนี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ผมจะรวมอ่ารวมกับคอร์ด G ตอนแรกเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเล่นช้าๆดูนะครับจะประมาณนี้ สาม step เหมือนเดิมเห็นไหมครับ แต่ทีนี้คอร์ดที่สี่นะครับ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนวิธีเล่นนิดนึงอ่ามันจะยากตรงคอร์ดที่สี่นี่เองนะครับ เรามาดูว่าเล่นยังไงนะ ในคอร์ด D นะครับ จากปกติเราจะต้องดีดรวบลงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เปลี่ยนเป็นดีดสายสี่กับสายหนึ่งแทนครับ จะได้อย่างนี้นะ อ่าผมลองเล่นแบบดีดแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนไม่ทันนะครับ เพราะว่าจะเร็วนิดนึง ผมก็เลยดัดแปลงมา เป็นดีด สายสี่กับสายหนึ่งแทนนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ทีนี้ผมจะเล่นตั้งแต่คอร์ด E minor มาจนถึงคอร์ด D นะครับ ว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ ดีดสายสี่กับสายหนึ่งแทน อ่าพอเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆดีดสายสามหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เราดีดสายสี่กับสายหนึ่งนะครับ ที่เราจับคอร์ด D นะครับ ดีดสายสามหนึ่งครั้ง ทีนี้เพื่อนๆลงไปเล่นเมโลดี้ในสายหนึ่งนะครับ อ่าโดยที่เพื่อนๆยังคงนิ้วชี้สายสามช่องที่สองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับว่าทำไม ทีนี้เพื่อนๆถ่างนิ้วออกมาประมาณนี้นะครับ อ่าเมโลดี้ในสายหนึ่งจะมีสายหนึ่งช่องที่ห้านะครับ ให้ใช้นิ้วก้อยนะ สายหนึ่งช่องที่สาม สายหนึ่งช่องที่สองให้เพื่อนๆรวบนิ้วชี้ลงมานะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆยังกดยังกดสายสามช่องที่สองไว้นะ รวบมาเพื่อกดสายหนึ่งช่องที่สองนะครับ เอาใหม่นะ สายหนึ่งช่องที่ห้า สายหนึ่งช่องที่สาม สายหนึ่งช่องที่สอง ต่อไปเพื่อนๆเล่นอ่า full off นะครับที่สายสามนะครับ ให้ได้เสียงนี้นะ ต่อไปตัวสุดท้ายสายสองช่องที่สาม ช้าๆก็จะได้อย่างนี้นะ สายหนึ่งช่องที่ห้า สายหนึ่งช่องที่สาม สายหนึ่งช่องที่สอง แล้วก็ full off ที่สายหนึ่งช่องที่สาม แล้วก็จบที่สายสองช่องที่สาม ช้าๆก็จะได้ อีกครั้งหนึ่ง พอเข้าใจนะครับ เพื่อนๆฝึกตรงนี้ช้าๆก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่สายนิ้วชี้ที่ผมบอกให้กดสายสามช่องที่สองไว้นะครับ ผมให้กดไว้ตั้งแต่แรกทำไมนะครับ อ่าเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องดีดสายสามช่องที่สองนะครับ ที่ผมให้กด standby ไว้นะครับ สลับกับเมโลดี้ที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ เมโลดี้ที่เราฝึกเมื่อกี้จะเป็นอย่างนี้นะ พอเราใส่สายสามช่องที่สองสลับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เฉพาะสามตัวสุดท้ายนะครับที่ไม่ต้องสลับก็คือตัวที่เรา full off ในสายหนึ่งช่องที่สามนะครับ แล้วก็สายสองช่องที่สาม สามตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไม่ต้องสลับนะครับเราไม่ต้องสลับสายสามนะนอกนั้นเราสลับสายสามนะครับอีกครั้งหนึ่งจะเป็น เราฝึกช้าๆก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะเพราะว่าตอนที่ผมแกะใหม่ๆก็ส่วนใหญ่จะมาติดตรงนี้นะครับ ทีนี้เรารวมกับคอร์ด D นะครับ ตั้งแต่เริ่มลงคอร์ด D นะครับก็คือสายสี่กับสายหนึ่งพร้อมกันนะ ต่อด้วยสายสามทีนี้ลงไปเล่นเมโลดี้ที่สายหนึ่งช่องที่ห้าแล้วก็สลับ อ่านี่แบบช้าๆสุดๆเลยนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าพอเราเริ่มคล่องแล้วเราก็ค่อยเร่งความเร็วนะครับจะประมาณนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าพอเข้าใจนะครับที่สำคัญเริ่มจากช้าๆก่อนนะครับทีนี้ผมจะเล่นช้าๆทั้งหมดนะครับตั้งแต่คอร์ด G เลยนะครับให้ดูหนึ่งรอบนะ อ่านี่คือทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆต้องไปตีคอร์ดอีกหนึ่งชุดนะครับก่อนจะเข้าเนื้อร้องนะครับ โอเคเดี๋ยวผมสอนการตีคอร์ดเลยนะครับ อ่าตีคอร์ดจะประมาณนี้นะครับก็คือเล่นคอร์ดเหมือนเดิมนะครับจะมีคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด D นะครับ อ่าเริ่มต้นด้วยคอร์ด G นะครับไปเลย ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงเปลี่ยน คำว่าเปลี่ยนนี่คือดีดลงนะครับก็คือเปลี่ยนคอร์ดนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้าเนื้อร้องเนาะ อ่าครับสำหรับเพลงนี้ผมออกตัวก่อนนะครับว่าไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บางจุดผมพยายามดัดแปลงให้เพื่อนๆได้ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ส่วนตัวนะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าชอบนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ